สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสไลเดอร์แบบ ทรี in วัน ครับ ทรี in วัน ยังไงไปดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับผมขอเกริ่นก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เจ๋งมากเลยนะครับ โปรโมชั่นลดหนักๆไปเลยนะครับ โปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เราไปดูสไลเดอร์กันดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับ ตัวกระดานลื่นนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ยาวมากด้วยครับ เหมาะสำหรับน้องๆนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนำไปประกอบเองที่บ้านได้นะครับ เพราะว่าประกอบง่ายนะครับ ถ้ารู้ทางนะครับ จะประกอบง่ายมากเลยครับ ตัวนี้ครับสามารถแปลงเป็นแป้นบาสได้ด้วยครับ ตามที่บอกนะครับเป็น ทรี in วัน เลยนะครับ แป้นบาสตัวนี้นะครับ อย่างเจ๋งเลยนะครับ เพราะว่าแค่พลิกด้านมานะครับ ก็กลายเป็นแป้นบาสแล้วนะครับ แถมยังแข็งแรงมากด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่เบื่อการเล่นสไลเดอร์แล้วก็สามารถมาเล่นบาสแทนได้นะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งด้วยครับ นี่เลยครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ แค่พลิกด้านนี้นะครับ ง่ายมากเลยครับทุกคนอ่าทุกคนเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ แค่สองด้านนะครับ ที่แปลงร่างนะครับ ยังขาดอีกอันนึงนะครับ เราไปดูอีกอันนึงกันดีกว่าครับทุกคน อีกอันนึงนะครับ ก็สามารถแปลงร่างเป็น โยกเยกได้ครับ นี่เลยครับ อย่างเจ๋งเลยโยกเยกตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆที่เบื่อทั้งการเล่นบาสแล้วก็การเล่นสไลเดอร์นะครับ ก็สามารถมาเล่นตัวนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ครับเป็นโยกเยกนะครับ สามารถให้น้องๆนั่งนะครับ แล้วก็กล่อมน้องๆหลับได้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนครับ แค่พลิกด้านนะครับ ก็ได้ถึงขนาดนี้บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากเลยครับ โปรโมชั่นนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ขอย้ำเลยนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม รีบมาช็อปกันเลยนะครับ ไม่ช็อปไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้คุ้มมากเลยเป็น ทรี in วัน นะครับ บอกเลยนะครับ ซื้อไปแค่อันเดียวนะครับ กลับได้มาถึง สาม อันเลยนะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมากเลยครับ ทุกคน ราคาก็ถูกมากเลยครับ สบายกระเป๋าแม่ๆนะครับ รีบมาช็อปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ